ถ้าเขาทำให้เรารู้สึกว่าเราขายขี้หน้าอย่างเงี้ยเราก็ฟ้องได้
ใช่เราฟ้องได้มันเป็นเหตุหย่าแต่ว่ามันก็ต้องฟ้องก่อนฟ้องแล้วมันก็เรียกเงินไง มีเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยทำให้เราแบบเสื่อมเสียชื่อเสียงว่าแบบเมียน้อยยกยอตัวเองขึ้นมาว่าอู้ฉันเป็นเมีย
เขาทักแชทมาคุยกับเราว่าเนี่ยฉันเป็นเมียน้อยของเขานะฉันแบบเหมือนจะประกาศตน เมียน้อยบางครั้งเขาอยากมีแสงในตัวเองทีนี้
อยากมีตัวตน
ถ้าเขาอยากมีตัวตนแล้วเขาพิมพ์แชทมาหาเราไอ้แชทเหล่านั้นเป็นหลักฐานในการฟ้องหย่าได้ใช่ไหม
ได้หมดทุกอย่าง
ฟ้องอีชูด้วย
ใช่ฟ้องอีชูด้วยได้หมดทุกอย่างเลยความจริงเราได้ทั้งขึ้นทั้งร่องนะเราได้แบ่งทรัพย์จากสามีด้วยแล้วเราก็ได้ฟ้องชู้ได้ค่าเสียหายจากอีชูด้วย เราได้ทั้งขึ้นทั้งร่องนะแต่อยู่ที่ว่าเราอ่ะใจเข้มแข็งพอจะอยู่ได้เองโดยไม่มีผัวหรือเปล่า
ดังนั้นเท่ากับว่าถ้าคุณเป็นชู้เขาคิดดีๆนะในการจะไปประกาศตนพิมพ์แชทไปหาเมียเบอร์หนึ่งอะถ้าใครฟังอยู่แล้วเป็นเมียน้อยอยากจะแสดงตนแล้วก็
เป็นเมียน้อยอย่าไปแสดงตน
ใช่ถ้าคุณเป็นเมียน้อยอ่ะคุณจะไปแสดงตนเขามีสิทธิ์จะเอาหลักฐานที่คุณแสดงตนนั้นไปฟ้องคุณได้นะแล้วเมียน้อยต้องจ่ายเงินให้เมียหลวงนะเว้ยอยู่เงียบๆอ่ะดีแล้วถูกไหมนะวันนี้ก็เราก็เอาความรู้เรื่องกฎหมายมาแบ่งปันกัน
อยู่เงียบๆ